ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่า ทาง อุบลรัตน์โนนสังนะครับ อุบลรัตน์โนนสัง อุบลรัตน์หนองบัวลำภูอุบลรัตน์เลย มาฮอดอำเภออุบลรัตน์แล้วสามารถที่สิไป ได้หลายจังหวัดพี่น้อง คันข้ามไปหนองบัวลำภูแล้วเนี่ย ข้ามไปโนนสังแล้วเนี่ยนะครับสิไปหนองบัวลำภูก็ได้ไป ศรีบุญเรืองก็ได้ ไปหนองกระซ้อก็ได้นะครับไปได้หลายไปอุดรยังได้เลยนะครับอ้อมไปทางพุ่น จะจังหวัดเลยไปทางคลองนะครับ อาดลาด เนี่ย หนองบัวลำภูโนนสัง นะครับป้ายบอกชัดเจนนะครับ การระยะทางจาก เขื่อนอุบลรัตน์ไป โนนสังก็ประมาณจักยี่สิบสามโลนะยี่สิบสามโลฮอดนี่ก็ เหลือยี่สิบ หนองบัวลำภูก็หกสิบกิโล จังหวัดเลยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเนาะที่มีคนใช้หลายเส้นนี้ นะครับก็สามารถไปได้หลาย หลากหลายสิขึ้นสายเหนือก็ไปเส้นนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าจะขึ้นภูหลายนะครับไปเส้นภูมี ภูน้อยนะครับภูน้อยเส้นนี้ ไปจังหวัดเลยก็ใกล้ ไปอุดรก็ใกล้คือกันเส้นนี้เนาะบ่อยากไปมิตรภาพ ลี้ตำรวจไปนะครับข้ามเลยเขาโนนสังไปนี่เห็นบ่ กำลังพาข้ามนี่นะพี่น้อง ลี้ด่านตำรวจใหญ่ไปเขาก็ไปฮอด บ้านหยังล่ะบ้านกุดดูติ บ้านกุดดูเขาก็เห็นป้ายซองซาด นะครับซองซาดเนาะตรงเลยนะครับข้ามไปซองซาด มีวัดหลวงพ่อใหญ่ๆอยู่ตรงภูนั่นครับ ไปฮอด หนองกระซ้อหนองกระซ้อก็ เลี้ยวขวาเข้าอุดรนะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆเส้นใกล้ๆคือกัน เพียงแต่ว่ามันแล่น ข้ามเขาแล่นนำ โคกน้ำปลาไปซื่อนะครับเส้น เนี่ยเขาเขียนหนองบัวลำภูแล้วพี่น้องสกายวอล์กก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยสกายวอล์กนะครับมื้อนี้คือบ่มีคนย่างเนาะ <laughs> มื้อนี้วันเด็กนี่ มิดอิงติ่งเออเอา มันเป็นหยังอ๋อปุ๊บเขาปิดตัวนี่ ปิดเลย สาเหตุญ้อนหยังเนาะ ห้ามจอดตลอดแนว นี่ก็ลง ลงเขาภูแอ่นนะครับพี่น้องพูน น้ำเขื่อน มื้อนี้ลมนะครับลมๆน้ำเขื่อนขึ้นหัวงอกอากลากๆ ลงเขาภูแอ่นรถว่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่เกียร์ต่ำก็ได้นะครับ รถเฮาบ่ได้หนักอิหยังปล่อยรถแล่นอาดลาดอาดลาดรถ สบายสบายเหยียบคันเร่งส่งเลยมาฮอดเขตอุทยานภูเก้าเนี่ย รถอ้อยเขาเจ้าก็เที่ยวอยู่นี่ ลงหลังจากลงเขามาเรียบร้อยข้างหน้าเฮานี่ก็บ้านท่าศิลาพี่น้อง บ้านท่าศิลาแต่ก่อนบ่ได้ชื่อว่าท่าศิลาเนาะครับ แต่ก่อนชื่อว่าบ้านพักทันใจนะครับมาทางรถบ่ได้เลยพี่น้องแต่ก่อน ต้องขี่เรือนะครับต้องขี่เรือ ขี่เรืออยู่พู้นทางหน้าเขื่อนออกมานะครับ มาบ้านพักทันใจ ครับ เพิ่งสิ ถนนเส้นนี้เพิ่งสิตัดเป็น ถนนข้ามมานี่ประมาณจัก สามสิบปีประมาณนี้ครับ หลังจากสร้างเขื่อนแล้วโดนเติบนะครับ เนี่ย ยังมีถนนข้ามมาแต่ก่อนนี่บ่มีแล้ว แล่นเลาะภูพู้นไปไกลทางบ้านพังหาไกลๆพู้นครับ อันตรายนะครับเส้นนี้ เนี่ยน้ำเขื่อน ขึ้นหัวหอกลากๆลมแรง ฮอดบ้านพักทันใจบ้านท่าศิลานี่ก็ สองข้างทางก็สิมี พวกปลาแห้งเนาะปลาแห้งปลาส้มปลาหยังซับปะผีเขาเจ้านั่นล่ะเนี่ยขายอยู่นี่ ปลาเขาเจ้าเป็นแผ่นอยู่นะครับ คือปลาทะเลล่ะนะครับเจ้าเฮ็ด ก็ต้องบ่ต้องไปหวังรสชาติอิหยังมากมายนะครับคันปลามันแห้งแล้วนี่ นอกจากปลาแดดเดียวเนาะสิได้รสชาติ ถ้าปลาแห้งนี่ ก็สิคือกันกับ อิหยังล่ะมันบ่คือปลาทะเลเดะปลาน้ำจืดนะครับแตกต่างกันอยู่ อาจสิรสชาติบ่บ่เท่าใดนะครับ แต่ก็ไคกว่าบ่มีกินอยู่นะครับไคกว่าบ่มีกิน เลยบ้านแก่งบ้านท่าศิลามาแล้ว ขวามือเรานี่ก็แม่นภูเขาซ้ายมือเราไปทางนี้เดี๋ยวเห็นเขื่อนน้ำเขื่อน แค่พังๆอยู่ นะครับ ถนนดีนะครับถนนดี ถนนดี อุบลรัตน์โนนสังถนนดี นะครับข้ามเขาบ่ต้องย้านนะครับบ่ต้องย้านบ่มีหยังเป็นน่ากังวล นะครับเขาต่ำๆนะครับถนนดีบ่มีหลุมมีร่อง คือสมัยก่อนสมัยก่อนลูกรังซื่อๆนะครับ สูงๆเขาตัดที่แรก เป็นจอมนะครับเขาตัดลงอีกเป็นสิบเมตร สิบกว่าเมตรนะครับเขาปาดลงอีกเป็นสิบกว่าเมตร แต่ก่อนนี้สูงอยู่จอมนะครับทางลูกรังนะ ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับทุกมื้อ โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ครับกา รีบ อีกบ่ถึงสิบกิโลนะครับสิฮอดโนนสังแล้วนะครับ ทางดีตลอดนะครับ ถ้าไปฮอดบ้านค้อนี่ก็ เลี้ยวขวาก็สิเป็นเส้นทางลัดไปหนองบัวลำภู ก็สิไปโนนสังก็แล่นตรงเลยนะครับฮอดบ้านค้อบ่ต้องเลี้ยวขวานะครับบ่ต้องเลี้ยวขวาบ่ต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านกุดฉิม ตรงไปไปโนนสังไปฮอดบ้านสี่แยกสามแยกบ้านโศกจานก็ เลี้ยวขวาไปหนองบัวลำภูเลี้ยวซ้ายเข้าโนนสังอีกสองกิโลแค่นั้นเองนะครับบ่มีหยังน่าหลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับอุบลรัตน์โนนสัง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกิโลครับ สวัสดีครับ